ว้อาลัย ในนามตัวแทน เพื่อนร่วมรุ่นปกส วิทยาลัยครูอุบลราชธานี นักเรียนทุนรัฐบาลรุ่นแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จังหวัด กาฬสินธุ์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร ขอนแก่น อุดรธานี อุบลราชธานี อำนาจเจริญ พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี เชียงใหม่ และกรุงเทพมหานคร วลัยงาม นางเทียบแท้กำไลทอง สิงหสลักรักเนืองนองแน่นแฟน พรหมลิขิตมิตรเคียงครอง คงเสน่ห์เสมอนอ สารสวรรค์พรันสยบแม้น ประกาศจองฉลองสวง แด่วลัยสิงหพรหมสาร นางวลัยสิงหพรหมสาร เมื่อวันวานยังขานขับรับเสียงใส เคียงข้างมิตรสนิทอยู่คนรู้ใจ ผู้วิชัยวลัยซึ้งเพียงหนึ่งเดียว ทุกเช้าเย็นเป็นร่มเงาเฝ้าชิดชื่น คอยหยิบยื่นระรื่นแท้หลักแลเหลียว ครอบครัวอุ่นพูนสมัครพักกลมเกลียว กลับห่อเหี่ยวเปลี่ยวร้างต่างอาดูล ญาติพี่น้องหมองมนทนกลืนกล้ำ รันทดซ้ำพร่ำทวินคราสิ้นสูญ ทุกระทมตรมแต่นี้ทวีคูณ ขาดต้นทุนคูณเกื้อเอื้อเฟื้อจริง ล้นน้ำใจไมตรีแผ่แม่ผู้ให้ ผูกพันไซวลัยเสมอเกลือชายหญิง บางครั้งคราวก้าวล่วงคอยท้วงติง ไม่ประวิงสิ่งมุ่งเหมาะจำเพาะงาม กิจกรรมนำสุขทุกวันคล่อง บริหารสมองต้องแจกรับนับสองสาม สมวัยรู้ครูเก่าสอนวอนว่าตาม บันทึกนามความทรงจำล้ำเลิศคุณ กาฬสินธุ์พิทยาไสยวลัยพำนัก งานแน่นหนักรักอ่านเขียนสิทธิ์เปลี่ยนหมุน ล้วนเบิกบานบำนาญมีที่การุณ สืบแรงบุญค้ำจุนประกอบมอบทิศทาง อิ่มเอมเหลือเมื่อสำเร็จเสร็จภาระ เสียสละมานะด้วยช่วยแผ้วถาง ราชการเกษียณเวียนถึงจึงปล่อยวาง เกินเอ่ยอ้างสร้างกุศลดลเทียบทัน ภาพความหลังยังสะท้อนสะเทือนจิต อนิจจลักษณ์ลิขิตชีวิตหมายสลายฝัน วลัยร้างห่างแม้นแสนกลับกัน ร่วมโศกสันกลั้นสะอื้นฝืนเวทนา กระหึ่มครวญชวนละเมอเผลอเพียบสอง วลัยก้องต้องตะลึงรำพึงผวา พบว่างเปล่าเหงาสะดุดฉุดแรมรา ด้วยอัตตาธรรมดาวิสัยให้พบผ่าน วลัยพรากพลัดพบประสบเสก สวรรค์เฉกเอกอุดมพรหมสถาน ทิพอักษรอมรสวงห่วงอลังการ กัลปาวสารวิมานรุ้งฟุ้งฟ้าเทิน